คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงละครที่แบบว่าออกแนวแฟนตาซีวิทยาศาสตร์แล้วก็บู๊แอคชั่นนะครับนั่นก็คือเรื่องฤกษ์สังหารนั่นเองฤกษ์สังหารเนี่ยเป็นละครของทางช่องวันที่กำลังจะสร้างนะครับผมเพราะว่าไม่เคยถูกทำมาก่อนเลยเป็นนวนิยายนะครับที่ถูกหยิบมาทำเป็นละครนะซึ่งเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับผมอ่านจากพล็อตเรื่องแล้วก็อ่านจากแบบว่าอ่าบทต่างๆของที่ผู้กำกับเขาลงว่าแบบเรื่องนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นฉากจิ้นฉากลี้ลับ ซี จี หรือว่าจะเป็นพวกเรื่องแบบว่าฉากบู๊นะฮะแล้วก็ความเสี่ยงต่อการที่แบบว่าเอาเรื่องการเมืองเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับในเรื่องนี้แบบเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งเป็นแบบว่าละครที่แบบว่าเออดูแบบว่าจะฟอร์มดีอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องฤกษ์สังหารนะครับผมเริ่ม fitting กันแล้วนะในตอนนี้นะครับพระเอกที่เห็นในรูปที่เขา fitting กันนะครับผมนั่นก็คือฌอนจินดาโชตินะครับมารับบทเป็นมหากระทิงนะครับส่วนนางเอกเนี่ยคือมิลลี่นะครับมิลลี่นี่ก็จะเห็นผลงานละครของทางช่องวันเนี่ยปีนี้ก็รู้สึกว่าจะมีอยู่ที่เล่นคู่กับโอบนะครับก่อนหน้านี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งไปนะครับเป็นนักแสดงเก่าของทางช่องเจ็ดเนี่ยที่เคยทำงานกับโพลิพัทนะครับแล้วก็ย้ายมาอาอยู่กับช่องวันนะครับมิลลี่เนี่ยมารับบทเป็นรันนะครับผมแล้วก็มีพี่ตู่ภพธรครับพี่ตู่ภพธรเนี่ยมารับบทเป็นตำรวจรับบทเป็นสารวัตรนะครับก็ในเรื่องนี้นะครับผมมีคนบอกบทเนี่ยมาสามคนจริงๆแล้วเนี่ยใน IG นะครับผมมีของทางทีมงานเนี่ยเขาลงผังนักแสดงเอาไว้แต่เขาแบบว่าใส่ฟิลเตอร์ของภาพเนี่ยให้เป็นขาวดำแล้วก็แบบเบอร์เบอร์ภาพคนนะครับซึ่งเราก็พอจะดูออกนะครับผมว่าตัวเด่นเนี่ยเป็นใครกันบ้างนะครับมีพี่มอสปฏิภาณด้วยนะครับพี่มอสปฏิภาณเนี่ยเหมือนจะเล่นเป็นอ่าเหมือนเล่นเป็นแบบพระเอกพระเอกรุ่นรุ่นใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าพี่พี่มอสเนี่ยรูปเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยแล้วส่วนทางซีกซ้ายเนี่ยก็จะเป็นมิลลี่กับชอนนะครับส่วนทางด้านขวาเนี่ยเป็นรูปของพี่ตู่ภพธรให้เดาว่าคนที่รูปที่อยู่ข้างๆพี่ตู่ภพธรนี่คือใครรูปนี้เนี่ยเรามองเห็นจากรูปแบบขาวดำเนี่ยเราก็พอจะเดาว่าแบบเฮ้ยเป็นใครแต่พอเรามาดูในรูปที่มันเป็นสีที่มีคนเอาลงไว้ใน IG นะครับเราก็รู้เลยว่ารูปนี้นะครับผมเป็นรูปเดียวกันกับรูปนี้เลยนั่นก็คือเชียร์ที่คำพรนั่นเองดูจากทรงผมนะครับผมกับรูปขาวดำกับรูปสีเนี่ยชัดเจนแต่ว่ายังไม่เห็นเชียร์เนี่ยออกมาอัปเดตอะไรนะครับเราก็ต้องแบบลุ้นกันนะครับผมว่าเฮ้ยผมอาจจะมองหรือว่าทุกคนคิดว่าใช่หรือไม่ใช่อะลองเทียบกันดูลองเทียบกันดูนะครับว่ารูปนี้ใช่เชียร์หรือเปล่าแต่ว่ามีคนลงใน IG ไว้แล้วแหละว่าเป็นเชียร์นะครับแต่ว่าเขาลงรูปเชียร์กับพี่อักเอาไว้นะแต่ว่าไม่ใช่นะครับผมไม่น่าจะใช่พี่อักนะเพราะว่าในในรูปนี้นะครับผมก็กับรูปที่มี fitting อ่ะนั่นก็คือพี่ตู่ภพธรนั่นเองพี่อักน่าจะไม่ได้เล่นนะครับแต่เชียร์ที่คำพรเนี่ยน่าจะได้เล่นในเรื่องนี้นั่นเองส่วนแล้วนอกนั้นก็จะเป็นนักแสดงอ่าเป็นแบบรุ่นใหญ่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาลองหรือว่าจะเป็นหลวงตานี่น่าจะเป็น อาสรพงษ์ชาตรีละมั้ง คือนอกนั้นยังมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ เพราะว่าแบบเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อะแบบเราก็เคยเห็นหน้ากันนั่นแหละ คุ้นคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ ส่วนนักแสดงหลักก็จะมีพี่มอส พี่ชอนอ่ามีมอส มีพี่ชอน มีวินมีมิลลี่นะครับผม เชียร์ที่คำพร แล้วก็ตู่ภพธร มีเมพิชนาธด้วยนะครับ ตามรูปที่ลงเอาไว้นะฮะ อันนี้คือนักแสดงนะครับผม มีการแบบ fitting พูดคุยถึงเรื่องบทกันแล้ว แล้วก็แบบทีมงานก็มีแฮชทงแฮชแท็กลงกันนะ อันนี้เป็นแฮชแท็กใน IG นะครับ ข้อมูลที่มาจาก IG เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงนะครับผมที่พี่พี่สันนะครับผมเจ้าอ่าเป็นผู้กำกับในเรื่องนี้นะครับ พี่สันเนี่ยมีเคยกำกับในเรื่องอ่าเมีย สองพันสิบแปด นะครับผมไว้ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าจะกำกับในเรื่องกลิ่นกาสลองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดถึงกันก่อนแล้วกันว่าเนี่ยเขาได้พูดอ่าได้ได้ลงข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องเลิกเลิกเนี่ยฤกษ์สังหารนะครับผมฤกษ์สังหารเออใช่นะครับไว้บ้างนะครับผมพี่สันเนี่ยเขาลงไปเมื่อวันเสาร์นะครับเขาบอกว่าเนี่ยกำลังเตรียมนะครับผมงานละครเรื่องหนึ่งซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าละครเนี่ยมีความซุ่มเสี่ยงอยู่มากพอสมควรนะครับอันนี้เป็นกระทู้ที่ถูกตั้งขึ้นมานะครับผมในวันที่เจ็ดมกรานะครับประมาณสิบวันที่ผ่านมานะฮะอ่ะเขาเขาเรียงเป็นข้อๆมาเลยนะครับมีหกข้อนะครับพี่สันได้บอกเอาไว้นะครับหนึ่งละครเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ละครที่เดินเรื่องด้วยความรักไม่มีความรักแบบหนุ่มสาวเป็นแก่นฉากฟินฉากจิ้นแทบจะหาไม่มีเลยข้อสองละครเรื่องนี้พูดถึงความเชื่อที่ไม่ใช่คนทุกคนจะเชื่อหรือบางทีคนที่มีความเชื่อแบบนี้อาจมีน้อยกว่าคนที่ไม่เชื่อก็ได้นะครับข้อสามนะครับละครเรื่องนี้มีมีการกระทำของตัวละครที่รุนแรงทั้งสถานการณ์การกระทำทั้งภาพและเสียงในแบบที่คนไม่ควรทำกับคนด้วยกันนะอ่ะข้อสี่ครับละครเรื่องนี้มีฉากแอคชั่นที่โคตรใหญ่โตและต้องการความสมจริงเป็นอย่างมากเพราะไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถสร้างความเชื่อให้กับคนดูได้เลยว่าทุกคนเนี่ยกำลังจะเจอวิบากกรรมร่วมกันอ่าน่าน่าติดตามแล้วพอพูดถึงเนี้ยเริ่มขนลุกแล้วผมอ่านไปขนลุกไปนะฮะข้อห้าละครเรื่องนี้พูดถึงภารกิจของตัวละครร้ายที่มุ่งหมายมีอำนาจเหนือกฎหมายเหนือใครๆทุกคนในประเทศนี้นะครับข้อหกละครเรื่องนี้มีประเด็นทางการเมืองอันนี้คือหกข้อจริงๆอาจมีอีกหลากหลายความซุ่มเสี่ยงที่ผมยังไม่เอ่อยังมองไม่เห็นซึ่งรวมๆกันแล้วอาจจะต้องพิจารณากันดีๆว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับแต่ก็นะทั้งหมดเนี่ยที่ว่ามาคือเหตุที่ทำให้ผมอยากทำละครเรื่องนี้จันทร์อังคารนี้เราจะ fitting กันแล้วอ่ะแล้วก็มีรูป fitting นะครับผมก็ออกมานะครับรู้สึกเสี่ยงแต่ต้องลองขอลองอ่าแต่ต้องขอลองฤกษ์สังหารไม่นานคงได้พบกันแล้วก็มีภาพ fitting หลุดออกมาก็เป็นแบบพี่ชอนมานั่งแบบดูบทดูบทอะไรอย่างเงี้ยครับมีภาพอ่ะมิลลี่ fitting กับพี่ตู่อะไรเงี้ยนะอะไรหลายๆคนนะครับก็มีภาพออกมาแล้วตามไอจง IG นะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผู้กำกับเนี่ยเขาเผยออกมาว่าแบบโอ้โหจะมีฉากเกี่ยวกับความเชื่อความลี้ลับ มีเกี่ยวกับฉากบู๊ที่โคตรใหญ่เขาย้ำเลยว่าโคตรใหญ่แล้วเราจะอันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนที่ฟังเนี่ยกระจ่างอีกทีนึงว่าเรื่องราวในเรื่องของฤกษ์สังหารเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะครับจากที่เราอ่านเนี่ยมีประเด็นทางการเมืองมีความเชื่อนะครับผมอย่างนี้เนี่ยเหมือนผมจินตนาการเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะคล้ายๆจิตสังหารของทางช่องเจ็ดปะวะแบบว่าเออพระเอกเนี่ยแต่ว่ามันคงไม่ได้บู๊อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจากที่ผมอ่านเรื่องย่อไปแล้วรอบนึงเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับอ่ะเรามาอ่านเรื่องย่อกันเลยดีกว่านะครับผมเรื่องย่อนะครับภายในวันที่เจ็ดขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดมีการเสียชีวิตของรัฐมนตรีท่านหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นความบังเอิญและหลังจากนั้นมีเหตุฆาตกรรมหญิงสาวที่ชื่ออัศวินีตามมาอีกคนซึ่งพบศพบริเวณพื้นดินนะครับอันนี้เป็นพล็อตเริ่มต้นมหากระทิงมหากระทิงนี่คือพระเอกนะครับได้ทำนายเอาไว้ว่าดวงเมืองเนี่ยปีนี้เนี่ยอาเพศจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีมากมายทั้งการตายของรัฐมนตรีหรืออุบัติเหตุทำเอารัฐมนตรีเนี่ยต้องมาบอกว่าเป็นเรื่องงมงายนะครับมหากระทิงเนี่ยเป็นนักพยากรณ์หนุ่มที่นอกจากจะทำนายทายทักอะไรต่อมีอะไรได้แม่นแล้วเนี่ยยังมีใบหน้าอันหล่อเหลานะครับที่แบบว่าทำให้มีแม่ยกเนี่ยมาติดพันมากมายส่วนใหญ่นอกจากจะมาหาหมอดูยังมีเจตนาที่จะดูหมอเสียด้วยซ้ำนะครับและโชคชะตาเนี่ยทำให้มหากระทิงเนี่ยได้พบกับรันสาวน้อยผู้ที่น่ารักด้วยมีดวงสมพงกับเขามหากระทิงเนี่ยจึงตามตื้อจนในที่สุดก็สามารถคว้าหัวใจของรันน่ะเอาไว้ได้นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งรันเนี่ยกลายเป็นผู้ถูกเลือกครับที่จะต้องถูกฆ่าในฤกษ์สังหารนะเพื่อที่จะไปถวายเป็นเครื่องบัตรพลีนะครับเพื่อเสริมดวงของนักการเมืองชั้นเลวพวกหนึ่งตามตำราแก้เคล็ดของดวงการเมืองนะฮะมหากระทิงจึงจำเป็นต้องหยุดยั้งความชั่วร้ายทั้งหมดเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขและปกป้องหญิงสาวที่เขารักมากที่สุดจงได้อ่าเดี๋ยวผมจะสรุปเนื้อหาย่อๆให้ก่อนแล้วกันนะครับเริ่มต้นเรื่องมาเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มอย่างนี้ไหมนะไม่รู้แต่ว่าในเรื่องย่อเนี่ยมันมาอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าในดวงนะครับผมมีดวงเจ็ดขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดเนี่ยมีการเสียชีวิตของรัฐมนตรีท่านหนึ่งด้วยความบังเอิญแล้วก็หลังจากนั้นมีเหตุฆาตกรรมหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่ออัศวินีนะครับผมตายมามหากระทิงเนี่ยที่เป็นพระเอกที่รับบทโดยจอห์นชอนจินดาโชติเนี่ยเขาได้ทำนายไว้ว่าดวงการเมืองปีนี้จะเกิดอาเพศนะครับผมทั้งการตายของรัฐมนตรีและการเกิดอุบัติเหตุซึ่งทำเอารัฐมนตรีหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเออมันมันเป็นเรื่องที่งมงายนะครับมหากระทิงก็คือพระเอกเนี่ยเขาเป็นหนุ่มนักวิทยากรนะครับผมที่แบบทายทักอะไรได้แม่นยำมากๆมีสาวๆเนี่ยมาดูดวงกับเขาเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยเขาได้พบกับรันซึ่งเป็นตัวนางเอกที่รับบทโดยมิลลี่เนี่ยสาวน้อยผู้มีดวงสมพงษ์กับเขานะครับจนแบบเขาตามตื้อจนได้มาเป็นอาแฟนจนได้เป็นแฟนกันนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเหมือนเขาจะดูดูดวงว่าเออดูดวงแฟนของตัวเองเนี่ยรันเนี่ยกลายเป็นผู้ถูกเลือกของนักการเมืองชั้นเลวครับเอารันเนี่ยไปเป็นเครื่องบัตรพีเพื่อเสริมดวงให้กับนักการเมืองชั้นเลวครับไปแก้เคล็ดดวงการเมืองนั่นเองจริงๆแล้วถ้าเรื่องนี้เนี่ย เราน่าจะเห็นพระเอกเนี่ยเป็นนักพยากรณ์หนุ่มที่แบบว่าเป็นฝ่ายดีใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องเจอแน่นอนเลยคนที่แบบว่าเป็นนักพยากรณ์อีกคนนึงอ่ะที่แบบเป็นกลุ่มเป็นเหมือนแบบสายดำอ่ะเป็นฝ่ายดำฝ่ายดีฝ่ายขาวฝ่ายดำอ่ะฝ่ายฝ่ายดีกับฝ่ายเลวอ่ะเหมือนแบบดูดวงให้นางเอกน่ะเออนางเอกเอาดวงนางเอกไปแล้วก็แบบนางเอกเนี่ยเป็นดวงที่แบบว่าสามารถเอาไปแก้เคล็ดในด้านดวงด้านการเมืองได้เออผมก็พูดงงๆว่ะ <laughs> ถ้าติดขัดยังไงขออภัยด้วยกันประมาณนี้แล้วก็แบบว่ามหากระทิงเนี่ยจำเป็นต้องหยุดยั้งความชั่วนะครับผมในครั้งนี้ให้ได้เพื่อปกป้องคนที่ตัวเองรักแล้วก็บ้านเมืองให้สงบสุขนั่นเองอันนี้เป็นเรื่องย่อนะที่แบบว่ารู้สึกแบบเออนะน่าติดตามว่ะผมว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าดูน่าดูนะครับกับเรื่องเรื่องสังหารแต่ว่ายังไม่รู้ว่าอ่าพี่เชียร์นี้มาเล่นเป็นใครเห็นในอันนี้มีชื่ออยู่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าบทคืออะไรนะครับประมาณนี้นะครับผมเรื่องราวของในฤกษ์สังหารนะวันนี้มาพูดประเด็นเยอะนิดนึงเนื้อหาแบบโอ้เนื้อหาคลิปนี้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับผมเกี่ยวกับข้อมูลที่ผู้กำกับเนี่ยออกมาพูดเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องย่อของฤกษ์สังหารนักแสดงที่ fitting แล้วนะครับแล้วนักแสดงที่ยังมาลุ้นว่าจะมีใครที่จะมาเล่นอีกนะครับยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยละกันข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับแล้วแบบว่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปมีข้อมูลตรงไหนมาอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก